ลูกสาวของเราไปซื้อทุเรียนนะครับ
ไปซื้อทุเรียนนะคะ ไปลองชิมทุเรียนครั้งแรกของน้องอ้วนนะคะอ้าวอุ๊ยจะไปซื้อทุเรียนเร็ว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 ขอนะคะ หนูขอทุเรียนนะคะ หนูขอค่ะ หนูขอ อ่ะคำแรกนะคะ กินไหมเอ่ยกินไหมทุเรียนคำแรกในชีวิตค่ะ กินไหมคะดูค่ะ ดูค่ะดูค่ะโอ้ขออีกค่ะพ่อ ขออีก
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้เราก็จะพาลูกสาวของเราไปซื้อทุเรียนนะครับ
ไปซื้อทุเรียนนะคะ ไปลองชิมทุเรียนครั้งแรกของน้องอ้วนนะคะ ต้อง ขอบพระคุณพี่นานามากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนคะแนนนะคะ ให้พาน้องอ้วนไปซื้อทุเรียนนะคะ เป็นครั้งแรกของน้องที่ได้กินทุเรียนนะคะ แต่ว่าแม่นิกต้องบอกก่อนนะคะว่าอากาศร้อนนะคะ ไม่ให้น้องกินเยอะเนาะกินพอแต่รู้รสชาติทุเรียนแล้วกันนะคะ พี่ๆ กินพอแต่ให้รู้รสชาติว่านี่ทุเรียนนะรสชาติยังไง หนูก็ยังบอกไม่ได้ว่าน้องจะกินไหมหรือไม่กินนะคะ เพราะว่าน้องยังไม่เคยกินนะคะ พี่ๆน้องยังไม่เคยกินอ้าว น้องตูบอย่าเพิ่งหาวน้องตูบ โอ้หนีก่อนหนีตูบก่อนหนีตูบก่อน <laughs> หนีตูบซะก่อน ตอนนี้แดดก็เริ่มลงแล้วนะคะ พาน้องมาออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้ ไปกันต่อ ดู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  วิ่งไปไหนนั่นฮะ ไอ้อ้วน ไปไหนกัน ไปแล้วค่ะ รู้นะ เวลาเดินต้องชิดเข้าข้างในนะคะ ชิดเข้าข้างในตลอดอ่ะนิดนึงแล้วกันแม่ ระหว่างทางติดโบสวยมาด้วยค่ะวันนี้ ใส่โบสวยโบงามจะไปซื้อทุเรียนนะคะ สาวโบชมพู อ้าวโอ้ยจะไปซื้อทุเรียนเร็ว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 โอ้ย นางอยากมาซื้อทุเรียนติดโบมาซื้อทุเรียนเลยวันนี้ ไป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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาฮะดูร้านทุเรียนรอน้องพลอยก่อนนะน้องพลอยมาแล้วค่ะน้องพลอยมาแล้ว ติดโบซะสวยเลย ขอแอมพี่ต้นหญ้าตรงนี้ก่อนนะพ่อมันล่อตาล่อใจเหลือเกิน มันล่อตาล่อใจเหลือเกิน สาวโบชมพูมาซื้อทุเรียนจะถึงร้านทุเรียนสักทีไหมนี่ มักแวะซ้ำนี่แล้วนี่ ดูค่ะโอ้ย ไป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  ไปไปเดินออกกำลังกายมาซื้อทุเรียนนะคะพี่ๆ เดินออกกำลังกายมาซื้อทุเรียนวันนี้มาเลยค่ะ มาลุกมา ที่ร้านทุเรียนรอหนูก่อนนะหนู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 ร้านทุเรียนรอหนูก่อนนะช้อปปิ้งเองเลย ไม่ต้องมีใครมาบอกเลยได้ยินได้กลิ่นอ้อยได้กลิ่นอ้อยเออ ไอ้อ้วนกลิ่นอ้อยกลิ่นอ้อย โอ้ยจะมาน้ำอ้อยก่อนเลย วันนี้มาซื้อทุเรียนเดี๋ยวค่อยมากินอ้อย โอ้ยหนอ มันหอมถูกใจไงพ่อ ปะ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  เอ้ยไหนน้องพลอยดูทุเรียนก่อน โอ้คุณน้าให้อ้อยทุกจ้ากราบก่อนกราบค่ะ อ้าวไม่กิน เห็ดคือ <laughs> ปะ ไหนใครอยากกินทุเรียนอุ้ยถึงร้านทุเรียนแล้วค่ะ นอนขอยังไงนอนกราบยังไงโอ้ยทุเรียนนะคะอันนี้อะไรคะนี่ บักแงวโอ้กินอันนี้เปรี้ยวๆอู้หนูขอนะคะหนูขอทุเรียนนะคะหนูขอค่ะหนูขอ เดี๋ยวคิดไป1 กิโลเลยก็ได้ค่ะบักแงว ค่ะ จัดมาให้เลยค่ะคุณพี่
โอ้ยกินบักแงวด้วยปะลูก
กินบักแงวก็กินเป็นนะคะจะรสชาติเปรี้ยวๆนะคะบักแงว จะมีในป่านะคะอยู่ในป่า บ้านพี่ๆท่านใดปลูกบ้างคะบักแงว จะอมเปรี้ยวนะคะอมเปรี้ยวๆหวานๆหน่อย โอ้ยนอนรอซื้อทุเรียนค่ะวันนี้สาวน้อยมาขอทุเรียนค่ะโอ้หนูขอหนูขอ โอ้หนูขอทุเรียน โอ้ย ขอติดโบด้วย ไหนขอยังไงขอทุเรียนยังไง ขอทุเรียนยังไงลูก
ขอก่อนนะขอก่อน
กราบอากาบแล้วขอยังไง ขอ
หิวก่อนหิวยังไง
โอ้หิวขอหิวขอหิวทุเรียนค่ะโอ้หิวแล้วค่ะ
ไอ้ทุเรียนก่อนนะขอทุเรียนก่อนขอยังไง้
โอ ยขอยังไงขอยังไง
ขอยังไงขอก่อนขอก่อนขอก่อนหิวหิว
หิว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  โอ
นางขอก่อนเร็ว้ ไอ้นางขอยังไงขอเลยไอ้ขอก่อน
โอ้นางขอนางขอ อ๋อวัยรุ่นใจร้อนค่ะคุณพี่วัยรุ่นใจร้อนนะคะโปรดเข้าใจน้องด้วยโอ้ยวัยรุ่นใจร้อนดูค่ะ โอ้ ขอทุเรียนค่ะขอทุเรียนค่ะ โอ้ยขอค่ะขอ
ละเอ้ยเป็ดเอ้ย
ขอค่ะขอค่ะ แต่รู้นะคะไม่ คือนางไม่เข้าไปจับตรงทุเรียนเลยนะคะพี่ๆจะไปจับบักเงียวอย่างเดียวเลย เหมือนจะรู้ว่ามันจะบาดนะคะ
มารอลงมานี่แล้วมารอตรงลูกมาลูกเลย
ปารอตรงร่มดีกว่าพวกเรารอตรงร่มดีกว่า
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วเดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวเอามาให้ลูกมาลงนี่เร็ว
เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวพี่สาวเขาเอาไปให้ลูก ไปนั่งรอที่อยู่ร้านอ้อยแล้วแป๊บหนึ่งค่ะ <laughs> อันนี้คุณพี่ก็กำลัง ปอกทุเรียนให้นะคะเมื่อกี้350ใช่ไหมคะ ของหนู350เนาะโอเคขอบคุณค่ะ ขออนุญาตชิมนะคะแม่ค้า
ได้ครับ
พี่ๆรอดู ทุเรียนน้องบ่อพลอยนะคะ ทุเรียนน้องบ่อพลอยรอสักครู่นะคะครั้งแรกที่น้องได้กินทุเรียนนะคะตอนนี้ยังไม่รู้ตัว ขอยืนให้กำลังใจห่างๆก่อนแล้วกันนะคะ ช้างบางเชือกเนี่ยเขากินเปลือกทุเรียนนะคะ บางเชือกเขากินเปลือกทุเรียน บางเชือกก็ไม่กินนะคะ จะบาดปากไหมอันนี้ยังไม่ทราบนะคะ <laughs> แต่เคยเห็นว่าบางเชือกเขากินนะคะ โอ้หลายภูเลย350คะแนนนะคะ วันนี้เต้นรอเต้นรอเต้นขอ เต้นขอเต้นขอค่ะ ขอค่ะ ขอค่ะหิวแล้วค่ะ <laughs> ใจเย็นๆลูกวัยรุ่นใจร้อนนะคะ ขอโทษทีนะคะ คุณแม่ค่ะหา วัยรุ่นใจร้อนมากเลย ดูค่ะ ดูค่ะ งัดถังงัดโชว์ด้วย งัดถังงัดโชว์ด้วยค่ะ หิวแล้วค่ะ โอ้โห นี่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 โชว์สเต็ปด้วยค่ะ โชว์สเต็ป โอ้โชว์สเต็ปค่ะ นี่ยกขาโชว์ด้วย โอ้ ยกขาหน้าขอยังไง ยกขาหน้าขอยังไง ยกขาหน้าขอทุเรียนยังไง โอ้กอดกอดขอ <laughs> โอ้ยกอดคุณแม่ค้าอ้อนแล้วค่ะ อ้อนคุณโอ้ยอ้อนขอค่ะ ขอค่ะ ฟรีไม่ได้นะลูก <laughs> ฟรีไม่ได้นะ โอ้ย
นี่เนาะ
อ่ะ ว้าว เยอะมากๆเลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวให้คุณพี่เขาใส่ถุงให้กลับบ้านก่อนนะคะ น้องอ้วนพ่อเอาน้องอ้วนออกก่อนค่ะ เดี๋ยวให้คุณพี่เขาใส่ถุงก่อนเดี๋ยวทุเรียนจะไม่ถึงบ้านนะคะ เราจะไปกินที่บ้านนะคะ ไปกินที่บ้าน โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนเลยลูกจ้าก่อน
ขอบคุณค่าก่อน
เอวด้วย
กราบค่ะขอค่ะกราบ
กิโลนึงครับ
กราบค่ะเอาบักแงวด้วยค่ะเอาบักแงวด้วย โอ้คุณพ่อค้าแถมให้เลยนะคะ ท่านเชื่อว่าหลายๆท่านเคยทานบักแงวนะคะ จะรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เปรี้ยวๆหน่อยนะ
เอออย่าเล่นมีดลูกไม่เอา
โอเคค่ะ ไปเดี๋ยวส่งมาทีหลังนะคะคุณแม่ค้าเดี๋ยวโทรหานะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ
เอาที่เรามี ตังค์ไหมซื้อน้ำอ้อยผมสัก5 ขวด
ไม่มีคะแนนมาเลยพ่อ เดี๋ยวแป๊บนึง เอา ได้น้ำอ้อยไปด้วยอยากกินน้ำอ้อย
เอาถือ
โอ้ยถือน้ำอ้อยคั้นสดค่ะ เป็นอ้อย 100% เลยนะคะน้ำอ้อย 100% ไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำเปล่านะคะ โอ้ยจะหม่ำไม่ได้ไปหม่ำอยู่บ้านไปหม่ำอยู่บ้านป้าพ่อป้า ไปหม่ำอยู่บ้านกันปะ อ่ะคำแรกนะคะ กินไหมเอ่ยกินไหมทุเรียนคำแรกในชีวิตค่ะ กินไหมคะดูค่ะ ดูค่ะดูค่ะโอ้ขออีกค่ะพ่อ ขออีกขออีก
พอแล้วกินแค่นี้แหละร้อนใน
อุ้ยถูกใจ1 2เอ้ย1 2
ตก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 
1 2 1 2 1 2กินเองเลย
ตกตก
กินเองนักเลงพอ 1 2
เอาแค่นี้แหละพอแล้วเดี๋ยวร้อนในเอาแค่นี้แหละไม่ให้กินเยอะหรอก
โอ้ โอเคโอเคอ่ะ กินเยอะไม่ได้นะคะอุ้ยถูกใจดูตาค่ะอุ้ยดูตาขอบพระคุณพี่นานามากๆเลยนะคะ พ่ออย่าชิมของอ้วนเยอะสิ โอ้ยดูค่ะ ดูค่ะ โอ้ยพ่อเคี้ยวอ้วนก็เคี้ยวด้วย งำอุ้ยถูกใจชอบแรงอุ้ยดูตาปิ้วๆเลยค่ะโอ้ยอุ้ยเดินตามแม่นิกแล้วค่ะ ทีนี้เดินตามแม่นิกมาเอาทุเรียนแล้วค่ะเอ้ยพอแล้วลูกพอแล้ว อีกครึ่งหนึ่งไว้กินพรุ่งนี้นะลูก ตอนนี้กินไม่ได้แล้วเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนท้องลูก เอ้ยเดี๋ยวร้อนในขออภัยค่ะเดี๋ยวร้อนในไปไป พอแล้วพอแล้วพอแล้วกินเยอะไม่ได้ค่ะ กินเยอะเดี๋ยวร้อนในเลยนะคะ วันนี้เอาแต่พอรู้รสชาติก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่ลูกเออพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่ไปไปไป ไปลูกไปไป พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่ วันนี้รู้รสชาติแล้ว วันนี้รู้รสชาติทุเรียนแล้วนะคะ กินสองสามพลูเล็ก ๆ นะคะ พี่ๆก็ไม่เล็กมากหรอกเนาะ <laughs> หลายคำเราอยู่นะคะ ให้เขากินเยอะไม่ได้นะคะ พี่ๆแม่นิกกลัวน้องจะร้อนในนะคะ สองสามกลีบก็พอแล้วอ่ะ กลับมาถึงบ้านก็ถอดโบออกซะหน่อย หนหวย <laughs> หนหวย พาน้องเดินออกกำลังกายนะคะ ช่วงเย็นแดดยัง ก็อ่อนอ่อนกว่าช่วงบ่ายๆหน่อยนะคะ ไม่แรงมากอ่อนๆอยู่ นู่นไปขโมย ไอ ทุเรียนยายอีกแล้ว <laughs> อันนี้เดี๋ยวไว้ให้น้องกินในวันพรุ่งนี้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้เนาะ ขอบพระคุณพี่นานามากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนทุเรียนให้น้องอ้วนนะคะ ทุเรียนให้น้องอ้วนนางถูกใจมากเลยค่ะ โอ้ยเด็กอ้วน